ว่าไม่รู้เท่าไหร่ คิดเอาเองอะ คือแล้วบาทหนึ่งสี่คัก เท่าไหร่ก็ บาทหนึ่งสี่คัก คักหนึ่ง 25 ตังค์ ทีนี้ 5 บาทนั้นเท่ากับ ไม่รู้อีกแบบไหน โอ้ คิดไม่ตกก็อย่าพลำนี่ <laughs> นั่นแหละตกลงกูครับ พอวันเบอร์ออกกูไปเลยก็ว่ารุ่ง ไปไหน ไปที่บ้านก็ยังวิทยุนั่นแหละ ไปร้านค้าแกข้างหน้าบ้านกู กูให้หลานสาวเปิดตู้ตลก ให้พ่อลุงนุ้ยเข้าไปฟังเบอร์ที่ลูก ถึงมันว่าเบอร์ไรออกว่ารุ่งอะลุงนุ้ย กูว่าเปิดแต่ว่ามันออกผิดดู ฮะ มันลูกหอเดียว ก็นี่มันก็เปิดตู้ให้กูเข้าไปนั่งนะ มันบอกว่าออกตี 1 ตี 2 กลางวันโน่นลุงนุ้ยเออ กูนั่งเฝ้าอยู่บ้านมันจนกระทั่งรุ่ง รุ่งแล้วก็พอวันนั้นก็วันกูอยู่บ้านมันนั่นนะ ก็พอหัวเช้าถึงเขาหุงข้าวหุงปลากินลูกกินเมียกินผัวเขา ครับกูก็ไม่ชวนเลย กูอยากพุงเกือบมัด พอมืดตามันนั้นพอดีร้านค้าอะไรทีนั้น เหล้าขาวตั้งอยู่ครึ่งนึง กูฉวยได้หมึกไม่แหละค่อยนี่เอง
ลัก ลัก
เออ ลัก เมาจะไปหมด เมาจำได้ไม่ได้เลยนี่ คิดว่าลูกตังค์ทอนมันครึ่งป๋อง กูลักหลวงชาติ
ใช่
กูเมาทำอะไรไม่ถูกกัน
อ๋อ
ลูกตังค์ทอนนั้นนะพอได้ซื้อจำพวกกับแกล้มกิน ซื้อถั่วเค็มมั่ง ปลาพองแห้งมั่ง ปลาพองเปียกให้มันทำให้ กินกินพอเมาตาลาย คนเมามันใจมากนี่เอง
นั่น
เออ กูซื้อตั้งละมาขวด ที่อันในตู้ก็ขวดนั้นเนี่ยมันได้ที
พันพรือ
เจ็บพุงเยี่ยวไปยื่นเยี่ยวข้างรั้วมึงแหละ มาเอาดอลาว เป็นลางใหญ่โต มาเอาดอมึง เออ มันเนี่ยดำๆ เป็นดอกู 186 186 186 186 กูว่า มาอะไรเอา 186 มันทำให้กูเชื่อเขาเลย ว่าป่านนี้กูจะมันเบอร์อย่างยก กูยังให้กูใกล้หมดนั่น นั่นนะกูรอรอจนกระทั่งว่า พอตี 1 ตอนนั้นนะ พอยามเบอร์ออก กูนั่งหัวใจกึบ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  พอว่าต่อไปนี้รางวัลที่ 1 กูเดินไปเดินมาในใจ 186 186 186 อีตาวันนางขายหนมค่อมเหลือห่อ กูเหยียบแผลดเขา
ใช่
กูไม่เล่นละ มันรำแค่ตาย กูว่าอย่าร้องได้หลานสาว ตอนเรียกลุงนุ้ยถูกเบอร์ ลุงนุ้ยให้ 20 มันนั่งยิ้มควันดำปี๋นี่
ใช่อะ
ดีใจว่ากูให้ 20 ตกลงพอยามเบอร์ออกก็จริง ตี 1 ครึ่งตรงนั้นนะ ต่อไปนี้รางวัลที่ 1 เลขที่ออก กูในใจ 186 186 3924 185 เอ้กูมันนี่บาจึงเดินทางกลับบ้านคิดว่าเดินน้อย เดินในไร เดินในคลองลองกลับบ้านนะ ทำไมเดินบนนนนะ มันเดินบนนนไอ้พอของเด็กที่ใกล้น้ำขอมทุบหัวกูเลย ลาบตั้งแต่ในกูรังบงรังเบอร์ หมดทางหากินแล้วหมดเรา ไม่รวยทำปรือเลย กว่าเลยท่านี้แต่ว่าเพลงบอกตามมันซบเรือ มึงเนี่ยว่าเป็นนั่งมาแล้วนี่อ๋อ ไอ้เท่งกูประสบการณ์มากมึงรู้ไหม จะไม่บ่าวเป็นนั่งมีชื่อเสียงกวนมึงนี่ นี่แหละนั่งหนูหนุ่ยที่12น้อย ไอ้ยันละกะ ตั้งที่12น้อยนั่งชื่อน้อยมาดังเป้ ตั้งแต่พร้อมน้อยคลาวน้อยเอิบน้อยเลือดน้อยทวัดน้อยโจดน้อย นารุ่งน้อยพวกนี้ แต่พวกนี้คนละน้อยไม่ดังกูกูตั้งที่12น้อยกูเอาชาติ กูดังว่าเพื่อน จะไม่เบาๆแรงดีเสียงเอ้ยเขาติดอยู่ในโมงบอกคุดนู่น วะ เสียงมึงนี่ เล่นดีถึง กูเล่นเล่นเวลากูเลิกคนแค่รำกูเล่นเล่นเวลากูเลิกคนแค่รำเขาเสียดายไม่กับบ้านไม่เอ็น ไม่ได้ทำใครเหนื่อยแล้ว คือกูเล่นเรื่องคนจับไม่ถูกคนนึกไม่ถูกว่านิยายมันเป็นไปพนันพนันนั้น กูเล่นนิยายเรื่องลึกลับสลับซับซ้อนเรื่องลึกนะเรื่องอะไรกันลึก ลูกแก้วไหนหัวตาย ไม่ได้ทำไก่ปรีดนี่แล้ว ไม่นะคือกูเล่นเรื่องดีจัง เล่นมึงเลิกเลย เอ๊ะจะได้เลิกพอกูจะเล่นเล่นเจ้าไม่ขอให้ตังค์ไงจึง เราไปถึงบ้านเมียก็ตังค์ถือกับข้าวกูไม่ได้ให้ นอนรับรู้ทึกกันตึงมันแกงรู้ที่ตั้งไว้ของลุยแล้ว น้ำบอลกับรูปล็อกต้มยำกูเลิกแดง <laughs> ทุกเลิกเลยกันนั้น พอดีนั่งมังกรก็เลิกไอ้มัดนะใช่ เขาเก็บปาที่นู่นโรงเรียนประกาศผมนู่น ประกาศเก็บปาที่นั่งต้มนั่งเตียวแล้วที่ปีแล้วทำอยู่ เสียหายแล้ว ไม่ต้องให้ความเป็นธรรมต้องเสียมัดต่างประเทศต้องเสียกันนั้น นั่น นี่ถ้านั่งต้มเสียจะไม่นั่งรุนนองเลิกมั้งทำเพื่อรัว พอนั่งจะลงรุนนองพุทขึ้นมาต้องการใจดัง ก็มันดังขึ้นมาแล้วทุกเก็บย้อนหลังเราเลยให้เขา ถ้าพอเขาเก็บแล้วก็เก็บตลอดชีวิต ต้นมีชื่อเสียงแล้วทางใดคนนู้นก็รู้จัก คนนี้ปีคนนั้นน้องคนนั้นในเกลือ แต่พอชื่อมิ่นก็แล้วจึงมากกับแม่นี้มาใช่อะถ้ากลัวอยากมันปลอบเรา แล้วก็ประเมินหรือว่านั่งได้เท่าใด คืนหนึ่งที่ตังเขารูปเรือ เพราะเราไม่มีสัญญาอะไร ตามธรรมดานักร้องเช่นยอดรักหรือว่า ยิ่งยงมาแสดงละครวันนี้ ใครรับมาเขาจะต้องมีใบสัญญา ว่าคืนละ 80,000 มัดจำก่อน 40,000 แสดงเสร็จต้องให้ 40,000 ตอนนี้หนังลุงเราไม่มีสัญญาใช่ไหม นั่นเนี่ย บางงานเจ้างานบอกว่า เอ้ย หนังต้องไปเล่นอาจารย์ ฉันเก็บตังค์เสร็จหัวเช้าจะให้ 10,000 ไปเล่นถึงชุมพรนู้น พอดีเจ้างานเก็บตังค์ไม่ได้ หัวเช้าให้นายหนัง 500 เสียค่าน้ำมันกับเรือ นายหนังติดลูกคู่ก็เล่นอยู่ โตกับบางทีหนังเล่นเลย เอ้ย เพราะว่าเจ้างานนี้แหวแกเคย ใครรับผิดชอบ โตกัน แล้วบ้านเป็นหนังนี่พาแม่ไม่รอด พันพรือ เพื่อนด่าคำนะ ด่าเลือกนะ หนังมาหัวเช้าก็เจ้างานด่า เย็ดแม่มาแล้วก็ไม่ทันยกขึ้น อาจไม่เอาเล่นเลย พอหนังมาค่ำเย็ดแม่มันทำไรอยู่ พอหนังเล่นหรอยเย็ดแม่มันหรอยจัง พอหนังเล่นไม่ดีเย็ดแม่ไม่ดีเลย มั่วนี่เป็นหนังเนียน เพราะนั้นรอแต่เราไอ้เลิกดีว่ากูว่า เออ จริงเหมือนกัน ที่จริงหนังตะลุงเรานี่นะ ก็ตั้งชมรม นุสุราษฎร์ก็ตั้งชมรม บัญญัติมาเห็นของแก บัญญัติบรรทัดฐานนะ แกเอาของดีไว้สุราษฎร์หมดนะ จริงนะเนี่ย อันนั้นบัญญัติฉลาดอยู่ ใครบัญญัติ โรงงานตึ้ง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 ก็ของแกกับจังหวัดตัวกับจังหวัดสุราษฎร์ เด็กวัยรุ่น เด็กอายุ 15 16 เด็ก ม.5 ม.6 ได้ทำงานเพื่อ มึงได้รู้เพื่อไม่รู้ หนังเลิกเราตี 2 รับรองว่าเด็กๆ ต้องไปพักผ่อน งานชักพระมั่ง งานประเพณีตรุษจีนมั่ง เราไปเล่น พอตี 2 เด็กกลับ รีบกลับไปพักผ่อน หัวเช้าทำงาน เพื่อกับแกก่อนเรา มันเพื่อ แกก่อนเราอันมังคุดหวานมาเห็นแกผ่านมาไม่กี่วันนี้ หนุกกันดีตาย พอหนังเลิกตี 2 ครึ่ง ตี 5 แล้วยังไม่กลับ ใช่อะ จะมั่วตัวอยู่ตามใต้ต้นไม้ ตามโคนไม้ที่มืดๆ นั้น อันนั้นที่หน้าสนามทุ่งตลาด ตำแต่เย็ดมึงเย็ดกูกันเกลอนี่ อันนี้ผมไม่นึกที่ทำงานนั้น ผมไม่อันนี้ทำมัน หรือว่าใครอยากกันดีว่าได้ยังหรอก โอ้ แล้ว ได้หญิงสักคนแล้วก็ทุก คิดว่าบิดขาดใจพื้น กว่าป้าวัยรุ่นนี้กูเชื่อแล้ว มันออกจากงานมาดังเปลว เปลว เปลว ซากซากตึง ตั้มเสียง โอ้ย อะไร เจ้าของรถสามล้อรำ ใช่อะ วัยรุ่นชนมาแล้ว ตกลงวัยรุ่นพันพรือมั่งอะ วัยรุ่นก็จะหลบคารถอยู่ตรงนั้น อีเด็กหญิงจะทุกมากันกันนอนนี่แหกแปลกโปกอยู่ตรงนั้น ไอ้เจ้าของรถสามล้อลุงแกเห็นก็จะควรดีนี่ จะอมมั่วตัวนี่ ตามแข้งตามขาเลือดออกลุย ไอ้แกเองเดี๋ยวกลำหาแต่เกือกฟองน้ำ ไอ้รถป่อเต็กตึ๊งนี่ก็ไปยืนคอยอยู่แล้ว จอดคอยอยู่ ขึ้นแต่พาลุงเร็วๆ จนเลือดเป้นั้น ไปโรงพยาบาลก่อน ไม่ดอก กูได้เกือกก่อน เกือกไม่ใช่กูได้มาเปล่าๆ กูลักมาแต่งานบวชเขาดู ไอ้นี่เกือกฟองน้ำใส่คนฟรีให้เรา ก็แจกหน้าขี้กาเด็กทุกวันเด็กวัยรุ่นนี่วัยร้อน กูเห็นเด็กแค่นู้กันนะเด็กกันน้อยเด็กจังหวัดพัทลุง ไอ้ตะวันต้องคนพี่น้องอายุ14 15 ปีเด็กวัยรุ่น พ่อแม่จนหน้าตรงท่านมันบอกว่าถ้าพ่อแม่ไม่ซื้อรถเครื่องให้มันก็ไม่ยอมเรียนหนังสือ คราวนี้พ่อแม่จนหน้าตรงท่านยังที่ดินอีกหนึ่งจำนองธนาคาร ซื้อรถเครื่องคันไม่จริงๆให้ลูก จุดประสงค์ของพ่อแม่คือต้องการพึ่งลูกมาไปแค่ ให้นั่นมาลูกได้รับการศึกษาดีรับปริญญามีงานมีการทำ พ่อแม่ได้ปล่อยควักปี้ควักปากควักทอง ไอ้ตะวันต้องคนพี่น้องพอได้รถเครื่องทิ้งไม่ติดเรือนแล้วกันเพื่อไม่อยู่บ้านนี่ นกตามปีหรือตามพ้น งานตรงไหนไปตรงนั้น เขาแต่งงานไปงานบวชก็ไปงานศพก็ไป งานขึ้นบ้านไม่เขาไม่บอกก็ไป แล้วเมาได้ตัวทุกงาน ถ้าคนล้อมกลุ่มไม่ได้ใช่ไอ้ตะวันต้องคนทุกที่แล้วตะวันที่ไปแล้ว ทำแต่เรื่องกลางแต่ปัญหานี้ ตอนนี้นั่งลงโนราอยู่กันเมาแต่อย่าเจ้าลงนั่งอยู่ไม่ใช่น้อย ไอ้ตะวันนั้น หนังหน้าโรงไม่หนังปุ๊บปุ่มมั่มปุ่มมั่มเล่นไป คนที่ได้นั่งไม่ใช่คนตั้งใจฟังไม่ใช่คนดูเรื่องนักกูมัน เมาได้ตัวไปหานู้เลยอ่านไร อ่านนั่งต้มแกงกันนั่งอาจารย์นะลุงนั่งพร้อมน้อยแล้วก็ดูอาสมพงษ์น้อย ก็เปิดกิ่งอำเภอพายอม อำเภอพายอมพัทลุงนะ เจ้าคนไปนอนกันรุ่นรถไปเมาได้ตัว เมาแอไปเลย แต่ต้องจอดแต่ต้นโรงนั่งต้มมาตัวปีว่า คว้ารถกันไหนนั่ง อะไรคว้ารถกันไหนนั่งวะ กูกำเลยตายต้นนึงคว้ามันกับรถอยู่คนแห้งกันแล้ว แล้วเจ้าคนไปนอนก็เกี่ยวก้อยเดินไปโรงโนราพงนู้นเขาทำอะไรอ่ะเขาเปิดวงดนตรีต่อไปนี้พบกับนักร้องหญิงเพลินพิชโช นักร้องหญิงร้องได้เที่ยงร้องเพลงเที่ยงดังวิวใช่ไอ้ตัวน้องขึ้นกว่าที่โดราดังกันเตือน ตำรวจหยิกวิ่งไอ้ตัวคนไปนอนมันผ่านต่างงาน ไอ้ตัวผีมาโงเองไปยืนหน้าโรงนั่งพรอม นั่งพรอมออกหน้าบัดอยู่พอดี ไอ้ตัวผีว่าล็อกแล้วล็อกแล้วนั่งพรอมมาล็อกกับจัดแหม่มเลย อ้วนไปเลยนั่งพรอมเก็บเครื่องกระบาลมาแล้วใช่แกขี้คลานแล้วนะเด็กบ้าเลยแก นั่งออกหน้าบดนี่ล็อกแล้วก็โปยหยาดยามันเลย แกเลิกปรำพรจะว่างพี่ไป ไอ้ตัวน้องมาลงนั่งต้มคลานมามั่งเดินมามั่งอำนาจเมา มาถึงนั่งต้มแรงได้แรงกันนั่งต้มเฮ้ยกันนั่งต้ม พูดกันมันก็เลิกปรำพรว่างพี่ไปใช่ นั่นตัวโต เราเป็นนั่งกันลงต้องใจจะมองนะ ต้องใจประกาศตามีเสียงรบกวนอะไรนั่น มันมั่วนั่น เจ้างานมั่งตำรวจมั่งยิกแต่เจ้าคนพี่น้องนั้นไม่เสียแล้ววันนี้แต่ความรู้สึก ช่วยได้รถเครื่องวิ่งออกจากงานบิดไปต้องแปรวไปเลย คิดว่ายกล้อไปเลย ประมาณ30 นาทีรู้พ้น
พันพรือ
มีเศษดาษขึ้นมาดูนั่งอาจารย์ณรงค์ประกาศให้ด้วย ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ไหนกรุณาไปพลิกศพด่วน มีรถเด็กวัยรุ่นสองคนพี่น้องซึ่งกันเป็นปลากินเล็กปลาหนมาขอหักมาแล้ว ว่าเช้ากูไปแล้วก็กลุ่มสอบผ่านทางเรื่อง ไปถึงพอมันเองพอมาถึงเปิดหน้าพอมันเป็นลูกพออยากแมมเป้าเลย
ใช่
มันน้อยใจ คือพ่อแม่จุดประสงค์ที่พึ่งลูกกัน พ่อแม่อย่างไรไม่ได้เครือของน้ำก็จะไม่เป็น อดเปรี้ยวอดหวานอดมันอดเผ็ดต้องการให้ลูกได้ดิบได้ดีแต่ลูกมาทำให้ถึงกับพ่อแม่น้ำตาตกพ่อแม่มันน้อยใจไม่หรอก ทีนี้ลูกหลานก็มันเป็นบาปเป็นกรรมลูกหลาน นั่นแหละ นาทีคราดเด็กทุกวันเด็กวัยรุ่นใจร้อนเลย โอ้พนันเรา นี่แค่สงขลานี่ลืมกันแล้วเรา
พันพรือ
ไปเล่นงานดูร้อนต้องข้ามคืนมานี่แต่งกันตายฮะมันทุกคืน มันดินกันหน้ารถทิ้งกัน รถทิ้งไอ้ที่เขาเปิดดนตรีเขากันเปิดเพลงกันตึงตังตึงตังตึงตัง ดินดินแดงแดงดินดินแดงพอนึกนึกนึกแล้วมันเอาเล็กวิดมาแทงแล้วก็ตายกันเล่นๆนี่ ก็ตายคอนเสิร์ตกัน จากนากีคาดนะ พวกเรานี่ไม่ปักทำให้กันแล้วไปลองหน่วยนั่งก็ไม่ปักเล่นก็แค่ปาร์ตี้
ต้องเลิกหน่อยนะ
นั่นนะ สุราษฎร์ก็ตั้งชมรมสงขลาก็ตั้งชมรม คนนี้ทหารนี่ไม่รักษาชาติ ไอ้นั้นไม่มีความกตัญญูต่อพื้นดินแม่ แล้วเขาจะปรับก็จะพาไปข้างล่าง ช่วยเหลือกระทรวงเกษตรเตือนพี่น้องประชาชนว่าอย่าตัดไม้ทำลายป่า มันจะเกิดวิกฤตการณ์ทางภัยธรรมชาติ หนังตะลุงช่วยเหลือกระทรวงสาธารณสุข เตือนลูกเตือนหลานว่าอย่าทำซ้อนทางเพศ นั่นนะ หนังตะลุงเรานะ อย่าว่าอย่าเตือนลูกเตือนหลานอย่าทำซ้อนทางเพศนั่นวันเย็นมือทับเมาไปที่หลังตานี่ วันเย็นนี่ มือทับเมาใต้ไปออกนู้น ยังทางไปที่ทิพย์ไปหนังต่อเปรตอยู่ อาจารย์ว่าอาจารย์ไม่ได้อาทิตย์จะหายไหม ไอ้มือทับว่ากูยังที่ทิพย์ในปันนี้จะก้าวตักถอนพ่อ ถอนไหนก็ถอนโคน ถอนปลายแต่อ้วนอยู่นั้นนะ ฉลาดนะฉลาดก็เกิน นั่นนะ เตือนเพื่อนแต่ว่าข้างในเป็นเองมันหนาวน้อยเห็นมาเตรียมเพลอ อันนั้นตะลุงเราเตือนเยาวชน ตะลูกตะหลานนะมึงอย่าเล่นผงขาวลูก อย่าถึงขนาดนั้น เอาแต่แค่สูบยาเอาเพียงบุหรี่พอ คนจะฉีดผงขาวแต่โรยผงขาวพันนั้นสักวันหนึ่ง ชีวิตในอนาคตจะต้องดับบูบลง พี่น้องก็รู้สึกว่ามี ไม่ค่อยจะมองหน้าใคร เราก็มีปมด้อย เพื่อนฝูงก็ไม่ค่อยชอบ ในเมื่อเราเล่นของพันนั้น มันมีปมด้อยอย่างแรง แต่ทีนี้คนที่เล่นของพันนั้นนึกอย่างเดียวว่าพาใดกูได้ฉีด พาใดกูได้โรยหน้าเข้าไป งานการไม่คิดที่ทำ แต่ว่าของพันนั้นมันต้องซื้อนั้น ซื้อกับพอไม่มีตังค์ก็จะขอเพื่อน เพื่อนไม่ให้โกรธ บางทีทรยศเป็นลูกทรพี ตีพ่อตีแม่ ฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็ยัง เพราะนั้นหนังตะลุงเราช่วยเหลือไม่ทุกด้าน อันนี้ว่าอย่าปล้ำลูกเอ้ย ทางนั้นทางมันตัน มึงอย่าเดินไป ช่วยอย่าไล่เรื่อง แกสุราษฎร์ก็ตั้งชมรม บัญญัติของแกไม่ใช่เหรอ เอาศิลปินดีเด่นไว้สุราษฎร์นะ หนังสีพัด เอาศิลปินแห่งชาติไว้สุราษฎร์นะ หนังจุเหลี่ยม เมื่อก่อนเรามาได้แต่เดียว ไม่มีใครมองเลย วิ่งข้ามทุ่มไปกันหมด พันนั้นนะ เพราะฉะนั้นเลิกว่าหนัง อ๋อ เลิกหนัง พันนี้ถ้ากูว่าเพลงบอกให้ฟัง การว่าเพลงบอกต้องมีหลักในการว่า เช่นว่าเรามาที่ป่อเต็กตึ๊งเนี่ย เราชมใครมั่ง ชมบรรดาพี่น้องประชาชนผู้ที่มาเที่ยวทำบุญสุนทานกัน แล้วก็ชมผู้จัดมหรสพให้กับสถานที่แห่งนี้ ใครอะ เช่นโกตี๋ร้านโคคา อ๋อ นี่โกตี๋ร้านโคคาจัดมหรสพ หนังตะลุงมโนรานี่เป็นหน้าที่ของร้านโคคา อ๋อ ถึงคืนนี้เป็นหน้าที่หนังถมต่อเช้านี้ โนโนโนราหนูเขียนนี่ไง มึงทำเพื่อรู้ นั่งเล่นดัมมี่รอกูไปมัดก่อน นั่นกับมึง แม่มโพดำก็เติบโตเลย ออกรากไปยุดตะ โนราหนูเขียน 12 คืนนะ ไอ้เนี่ย 11 12 และถึงคืนสุดท้าย 13 มโนราเชียน อ๋อ มโนราเชียน โนราเชียน ก็แน่น โอ้ โรเป้ โรเป้ นั่นด้วยอยู่ โนราเชียน วันก่อนพบกูแกนมังคุดหวานแกก่อน ใช่อะ เดินเดิน โนราเชียนพบเหล็กไฟแค่ดอกหนุนตะกูวัด เล่นเล่นกูแรงนกนกกูวัด โนราเชียนถุมไม่แต่น้ำอยู่ใน พอแกลิ้วกูเอาแต่ว่าง อ้าว ใช่ อาริโมกู โนราเชียนนี่แปลกเพิ่งใช่ เที่ยวในหันมังคุดว่านโนราลีเกลำจัดนั่งลุงไม่พร้อมภาพยนตร์ดนตรีพร้อมไม่ชอบชอบไปได้ ชอบชิงจ้าอะไรกันเว้ยนะ ป้ากูเป็นหนังโง่ชิงจ้าที่ไงมัด โนราเชียน โอ้พันนั้นแล้ว โอ้โหอาทิตย์ที่พ้องได้โนราเชียนขี้แตก บอกกูว่ามึงหนังนี้เดียวหน่อยนะอย่าหยอกขึ้นกูนี่ชิงทีเด้อ แล้วเมื่อเราใครชิงหนังจุดมันกับกูนะ ไปขี้กูตาม2 วันแต่พบเมียมันลำแก่ตายไปพบไหนอ่ะตำรวจจับไปโรงพักใช่ก้าวขี้ในตัวรับก็หลัง ก็ไปนั่ง อยู่ ตำรวจจับมาก้าวไปทำไมในนั้นน่ะโนราเชียนว่าผมขี้ครับ ถูกจับลำพล <laughs> ถ้ามึงว่าชมสิหน่อย ชมเจ้าของร้านกูกล้ากูเตียน ชมกูจงมั่งชมคุณอนุชิตมั่ง ผู้ที่อุปการะนั่งตะลุง ไม่นี่กูชมไปนี่นี่ชมไม่ได้ชมคนนี่เอง คนไรมั่ง คนในตัวเราเป็นคนตาคนคิ้วคนมุก คนคางคนรักแร้คนดื้อ คนแข็งคนข้าคนทำใจคนนี้แม่ได้ แล้วก็ชมกันที่กันนั้น โอ้ จะก็ปันนาและจะว่าเรื่องคน โอ้ขึ้นนะที่คนหลายชนิด เราเรียกพิษพิษที่แตกต่างกันเรามันมีหลายพันคนเลยน้อง
มันมีหลายพันคน
ก็เราเรียกพิษพิษที่แตกต่างกัน
มันมีหลายพันคน
บางเรียกคนข้าหรือว่าคนหน้าแข็ง
ไอ้คนกาหน้าแข็ง
บางดำบางแดงนี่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  สักนกหนึ่งพ่อย้ายไล่นกนะกูตีขั้วเม็ดกันเนี่ย เอาต่อไปดู บางคนอายุที่บนเปลือกปาก
แล้วก็บนเปลือกปาก
คนนี้นะก็อยากประกวด เปลือกปากบนนะเรียกคนนวดคนเราประกวดใหญ่และน้อง เปลือกปากบนเรียกคนนวด
คนเราประกวดใหญ่และน้อง
บางออกมาก็ที่เปลือกปากหลัง
แล้วก็เปลือกปากหลัง
หลอกรุมใจข้างลงไป โปรดจงเข้าใจและกันทุกคนเราเรียกว่าคนเอ้ยเขา เอาครับอกจงเข้าใจนะกันทุกคน
เราเรียกว่าคน
มันออกมากนักอยู่ที่ในรักแร้ เอวะเอวะเอรักแร้ ไอ้ไรวะ รับปืนปนันวะ ลูกคู่มาจากกรุงเทพ แม่มันจะเป็นบอกภาษากลางมือก็ปืนแล้วตัวนี้เว้ย ว่าต่อไปหนึ่ง พอแม่มันเหม็นปัง พอยกขึ้นมาแล้ววางเหม็นปังกระมุกเขาหน้าน้อง
ปังกะมูกโก โลโนโมยกขึ้นมากางมินปังกะมูโก
คนบอกไม่ได้มันมีอยู่หลายแห่ง
ไหลไหลมีอยู่ไหล
บางดำบางแดงกันในตัวเรา บางคนนกเราแค่หน้าอก และคนนกอยู่ริงไอ้รัง
คนเราจะหึงเฮือน
บางคนนกเราแค่หน้าอก
และบ้านเราจะหึงเฮือน
บางคนหลอกอยู่และแค่ในรูมุก
ไหล ไหลกันไหลดู
คนด้วยน้ำมูกอยู่เรื่อยลาย ยังคนแค่ออกก็บอกไม่ได้บอกขึ้นแต่ตายสั้นเลยน้อง
บอก
คนอุดคนอุด
ทาง
ถ้าบอกกันมา
ที่ออกบอกไม่ได้ออกเรื่องที่ตายสร้าง
บางออกบางก็ที่บางออกดอก
ไหลไหลออกบางออกดอก
บางคนก็หลอกอยู่รึงรัง บางคนถ้ายังตัวโลนกันเป็นแล้วต้องโกนพลอยมันฮะเป็นโลนมันกันต้องโกนถุม
โอ้ยบางคน ตัวหลุดก็เป็นเหลวก็โกนปล่อย
อย่างคนหนึ่งแล้วเรากล่าวก็ไม่ได้
ไหลไหลลูกร่างก็ไม่ได้
คนหนึ่งแล้วก็เรากล่าวแล้วไม่ได้
ว่าก็ยาได้ก็ไม่ได้
คนนี้เราอายกันนักนะ ออกในลมป่าของคน ให้เราเรียกว่าคน มอย จากน้ำเชียงนวลเด่น <laughs> จะลงเปรตเปรตให้ทำมึงลงอะก็กูลงไอ้นั่นนะอ้าว ไอ้นุ้ย ใครมานุ้ย นี่ เฮ้ยราเชียนมาแล้วจากวันนี้ใครราเชียน ไม่ใช่มึงพอคิดแกนะ ไอ้บ้า ไปไหนลงมานี่ มากันลุงเลยน้อง มากันลุงเลยน้อง ข้ามาทัก ในขณะที่สนทนาได้กล่าวพอดี เมื่อพอดีองค์ชายตัดมาสายดงใหญ่ ส่งตอนเนตรสังเกตพบข้าไทย เมื่อสั้นดีใจมาเข้ามาไกลไม่พาทีไม่รู้จักตักไทย ไม่รู้จักตักใดว่าสบายใจเกิดทุกใดพี่ทั้งสอง ดูหน้าตาพี่มองสิ สวัสดีครับ ดูหน้าตาท่าทางไม่ก็จะดี แม้หน้าตาก็ รู้สึกว่ามักจะมีทุกข์ ใจกันด้วยเรื่องอะไรครับ หรือว่ามีปัญหาด้วยเรื่องอะไร ไม่ค่อยสบายกันนะผมมาขัดจังหวะหรือเปล่าเนี่ยฮะขอโทษด้วย <laughs> ไม่รู้ใกล้ได้แล้วเลยถึงมันเนี่ย กูกลัวจะแล้วกว่าป้าว่ายัง ไอ้นักบ้าเบ้ามาใกล้กล้องนี้ วันนั้นกูลอกตังมาจริงแล้ว
ใส่อะ
ไอ้ตะวันมันเอาเครื่องอบมา มันว่ามื้อหน้าวะ
เครื่องอบ
มันว่าอบไก่อบเนื้อวัวอบหมูบายๆ ถึงว่าถ้าที่ได้กู